เพิ่งจบมหาลัยเพิ่งเริ่มทำงานทำไมต้องดื่ม Junior Blend จริงๆ แล้วเราออกแบบมาเป็นพิเศษมาดูกันว่าทำไมครับ อันที่ 1 ก็คือ Medium Light Roast ไม่เข้มจนเกินไป Gen Z ที่เพิ่งเริ่มดื่มกาแฟจริงจังจะต้องเริ่มจากการที่ดื่มง่ายๆ ไม่ขม ไม่จัดจ้าน รสชาติกลมกล่อม 2 ก็คือให้พลังงานพอดีไม่มากไม่น้อย เพิ่งเริ่มงานจะต้อง alert กินแล้วจะรู้สึกแบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่า 3 ก็คือเข้าใจเงินเดือนของคนจบใหม่ Quality กาแฟเนี่ยเป็น origin มาจากตัวไทยแลนด์เมียนมาแล้วก็โคลัมเบีย ในราคาที่คุ้มค่า เพราะเนื่องจากว่าคน Gen Z เงินเดือนเป็นเงินเดือนเริ่มต้นเพิ่งจบใหม่ 4 ก็คือช่วยให้โฟกัสได้ดี สมองชัดเจนขึ้น เพราะเราเป็นคน Gen Z ที่เหมือนกัน กลิ่น floral aroma ทำให้mood ดีทำงานได้นาน Junior Blend เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจในคนทำงานยุคใหม่ แต่ถ้าอยากลองแบบอื่นเราก็จะมี 4 blend ให้เลือก ดังนั้น Gen Z ที่เพิ่งเริ่มทำงานลองแล้วเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย หรืออยากลอง blend อื่นๆ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ